นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดพะเยา สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัสรวรรณคิดหา นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่6/5 มาจากชมรมมัลติมีเดียโรงเรียนพะเยาพิทยาคมค่ะ ขออนุญาตสอบถามท่านผู้ว่านะคะว่า รายละเอียดกิจกรรมของงานในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับรายละเอียดของการจัดกิจกรรม วิ่งเดินปั่นนะครับธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติเนื่องใน พิธีเฉลิมฉลอง6รอบนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับในจังหวัดภาคเหนือเราก็มีอยู่2สายนะครับสายจังหวัดเชียงรายแล้วก็สายจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะ เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับวิ่งธงตราสัญลักษณ์จำนวน 72 ธงเนี่ยจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาจังหวัดเชียงใหม่ไปลำพูนแล้วก็ไปลำปางนะครับแล้วก็ไปตามสายทางฝั่งนู้นฝั่งตะวันตก ส่วนฝั่งตะวันออกก็จะมีสาย จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยานะครับแล้วก็ไปจังหวัดน่าน จังหวัดแพร่นะครับซึ่ง จังหวัดพะเยาวันนี้เป็นจังหวัดที่2ซึ่งจะต้องรับธงจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ซึ่งนำพี่น้องประชาชนนะครับข้าราชการตำรวจทหารเนี่ยอัญเชิญธงตราสัญลักษณ์จากจังหวัดเชียงรายมาถึงที่อำเภอพานต่ออำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ทางจังหวัดพะเยาเราก็จะรับต่อนะครับ มีกิจกรรมทั้งมีการ วิ่งธงเฉลิมพระเกียรติ มีการเดินมีการปั่นจักรยานนะครับ ของธงตราสัญลักษณ์นี้นะครับไปที่อำเภอเมืองพะเยาก่อนนะครับจากอำเภอแม่ใจแล้วก็ไปอำเภอเมือง อำเภอเมืองก็จะมีการประดิษฐานธงแล้วก็มีการจัดนิทรรศการที่ลานวัฒนธรรมอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับที่หน้าควานพะเยาเป็นเวลา2 คืนนะครับ หลังจากนั้นก็จะอัญเชิญไปที่อำเภอดอกคำใต้ไปอำเภอจุนนะครับแล้วก็ไปอำเภอเชียงคำ ในระหว่างนี้ก็จะเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในอำเภอต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในสายทางของการวิ่งเนี่ยมาร่วมวิ่งนะครับใน ปั่นแล้วก็เดินนะครับ ในเรื่องของการอัญเชิญธงไปตามเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็จะไปประดิษฐานอยู่ที่อำเภอเชียงคำนะครับ แล้วก็จัดงานมีงานสมโภชงานฉลองนะครับธงเนี่ยอยู่ที่อำเภอเชียงคำ1วัน แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับก็จะเดินทางไปที่อำเภอเชียงม่วนเพื่อส่งต่อให้กับทางจังหวัดน่าน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาก็จะไปส่งให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดน่านที่อำเภอเชียงม่วนนะครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดน่านครับ